ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม rov หรือ Realm of Valor นะครับผม ซึ่งเป็นเกม moba นะครับผม ย่อมาจาก Multiplayer Online Battle Arena ครับผม เป็นเกมที่ต้องเล่นเป็นทีมทีมเวิร์กนะครับ ห้า versus ห้า นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่กับน้องนนท์น้องนนท์นี่ครับ ขอเสียงน้องนนท์หน่อยครับผม
สวัสดีครับ
อ่า ได้ยินกันครับผม ตอนนี้เราจะมาเล่นแรงกันครับ
ครับเล่นแรง
มา
ถ้าทีมล่มจมหรืออะไรไม่รู้นะ
บักหน้าละ เฮ้ยต้องชนะเว้ย
ได้ต้องชนะชนะได้ นะฮะนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรดีนะนี้ไม่รู้เลย
มา กลัวทาร่า
โอ้แทงที่สง่าผ่าเผยมาก
แทงฟาร์มอ่ะโอ้
เอาตัวนี้แล้วกันนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะนี่
แพ้แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอีกฝ่ายแล้วนะฮะนี่อีกฝ่ายมีเอ่อมีแรงโกหนึ่งคนนะฮะนี่
โก้หนึ่งคน
สี่ห้าจะ ไม่รู้นะจะโหดหรือเปล่านะ
ชนะชนะนั่นก็เป็นชนะเว้ย
ชนะให้ได้นะ
แทงแทงแทงทีมเราโหด
โหดโหดมากโหดหรือเปล่าโหด
โหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหดหรือเก๊นี่ไม่รู้นะ
กูแทงคนเดียวเหรอ
เออใช่ใช่ใช่นายนี้ต้องไปรับ ลงตีนนะฮะแบบ ลงต้นเท้านะฮะ
สำหรับใครที่เล่น Taara อยู่นะผมก็ จะแนะนำของออกให้นะครับ จะจัดของตามนี้โหดมากครับผม
แทงฟาร์มเลย ตรงนี้
วัดวัดเราก็ฟาร์มวัดมันก็ฟาร์ม เดี๋ยวไปดักฟาร์มดีกว่า
ดักฟาร์มปาไปดักฟาร์มนะฮะเนี่ยตอนแรกนะฮะตอนเริ่มเกมเราก็ต้องไปดักบัตฟาร์มก่อนนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะทำให้ทีมเรามีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ
โหสิริมงคลมากตอนนี้
หรือว่าจะตายเองไม่รู้นะนี่ก็นะ
แทงตัวเดียวอะ
ไม่รู้
มันมงคลตรงไหนวะ
ไปไปดักฟาร์มก็เถอะ
กูปิดเสียงละ
นี่ไปดักฟาร์มก็เถอะครับ
สำหรับใครที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับผม ก็ถ้าดูคลิปนี้เรามีคำพูดแบบเสียดสีหรือรุนแรง ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
ก็นะครับ
เพราะจะใช้ภาษาพ่อขุนกันนะครับ
ก็ขุนนะขุนรามนะ
โอ้โอ้
นี่ไปตามแผนมันเลย
มันไม่มาว่ะ เดี๋ยวขอไปฆ่านี่ก่อน
เอา
บัตรมันเอารูนฟ้าอยู่
นี่อ๋อโอเคโอเคบัตเอารูนฟ้า เออทำไมตะกี้นี้มึงไม่ไป ไปแย่งมันฟาร์มอ่ะ
ใจเย็นดิ
เราไม่ได้เวลเลย <laughs>
อือหือ
นี่แบบเปิดประเดิมด้วย first blood เลยนะฮะ นี่แทงทีมเราอ้าว
คอนโหดครับผม
บัตมาแล้วครับผมตอนนี้ นะบัตมา เล่นเวนเฮลซิงแล้วนะฮะนี่ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะไม่รู้
ไหนไหนตีเตาตีเตาปุ๊บปุ๊บ อื้อหือ
รอแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังเดินอยู่ <laughs> เดินเชิด
เร็วเร็วเร็ว
เรื่อยอยู่นี่เดินเดินนางแบบเลยนะฮะ
แม่ Taara รูนกากกว่าอย่าบวกครับผมรูนคุณกากกว่าผมอย่าบวกครับ อืม
นี่เราต้อง
Taara น้อย
skill พี่
ตี Taara อีกทีนี่ตายมั้งเนี่ย
ตายเลยนะ เอ้ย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 อ๋อเอาเลย อ๋อนี่
มอ
combo นะฮะตอนนี้ เก็บสองไปเลยนะฮะผมอ้าวเบอร์เจอบัตเตอร์ไฟนะฮะผม
ใจเย็นใจเย็นแทงหนีได้
เออเจอเจอเจอว่ะเจอว่ะ
<laughs> บอกตรงครับ Taara นี่สู้บัตเตอร์ไฟสบายเลยนะครับผมบัตเตอร์ไฟยังหนีครับ
บัตเตอร์ไฟหนีเออนี่นี่ slow หน่อยนี่ใจแข็ง ไม่โดนด้วย
ไม่ใช่หนีกูนะหนีเรามาสามตัว
เออ อ่ะมันมาสามตัวจริงด้วยนะฮะเนี่ยตาม ที่เอิร์ธได้ได้กล่าวเอาไว้นะฮะมาสี่ตัวได้ซ้ำไป
อู้ อู
ขอหนีไปก่อน้นะฮะตอนนี้สึกเหมือนไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะฮะ
อู้หู เฮ้ยบอกเลย
เฮ้ยมามาเพื่อซ้อนแล้วเพื่อซ้อนเพื่อซ้อน
เพื่อนมาเพื่อนมาแล้วตอบสนองดีครับ
นี่ ulti พร้อมนะครับผม
ตอบสนองหน่อยตอบสนองหน่อยนั่นแหละเอ้ยเย็ด
เรียบร้อยครับผมเก็บหมดนะฮะ
มังกรมังกร
เอามังกรเลยนะตอนนี้ ก็เพิ่ม เอ พี แล้วก็ ตัง
จะ
ตังจำนวนหนึ่งนะฮะ
อือฮึ อันนี้ได้บัฟทั้งทีมนะครับ
เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ไปตายไปคนหนึ่งแล้วครับตอนนี้ นี่ตอนนี้มีคนมาซ้อนแล้วครับ
และตอนนี้ก็จะมาออแล้วครับผม จังหวะนี้จังหวะนี้อย่างดีครับอืมแทงฆ่าตาย
มันเข้าไปบวกแล้วครับ นี่เก็บหมดนะฮะ
เรียบร้อย จะบวกจะบวก จังหวะนี้จะดีไหมครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้บัตเปิดเปิดตามครับผมเย้
นี่
ตอนนี้ตอนนี้อะไรโอมาโอมาจัดครับผมโอมามาในดงตีนครับจังหวะนี้
มามาแล้วครับผม บัตเตอร์ไฟไม่กล้าเข้าครับผมตอนนี้
เยี่ยม บัตเตอร์ไฟทำอะไรครับ
ทำเป็นกลัวทำเป็นเกรงนะฮะ
โหตอนนี้ต่ออย่างดีครับผม
กำลังหาจังหวะเข้าอยู่ก็เลยมาฟาร์มกลางเลยนะฮะตอนนี้ สงสัยจะสู้ไม่ไหวนะอีกฝ่ายนึงนะโดนกดขนาดนี้
อีกฝ่ายนี่น่าจะหัวร้อนพอสมควรนะครับ ตอนนี้เพิ่งเจ็ดนาทีเองครับผม
บัตเตอร์ไฟจะมาหาหาเราแล้วโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้หาเรื่องใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ
อู้ในป้อมก็เอาครับผมตอนนี้ มันสบายมากเลย
เอาอ่ะเนี่ยตอนนี้จะ ulti แล้วครับผม
<laughs> โอ้ Taara อย่าง ตลกอ่ะ
Taara นี่ไม่กล้าเข้าเลยนะฮะตัวแทงแท้ๆนะฮะ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลย
นะฮะ นี่
โอ้โห มันมาก ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อีกอะ
โอมาจ๋าโอมา
มาเขาจะมาทำไมครับผมตอนนี้ มาไปก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะ
อย่าตลกครับตัวตลกอย่าตลกครับผมผมไม่ตลกครับตัวตลก
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับผมอีกฝ่ายคนอินไปแล้วนะฮะผมนี่ฮะสวยงามครับผม
โอ้โห ยอมแพ้เรียบร้อยครับผม จบเกมอย่างเร็วมากครับผม
กี่นาทีเนี่ยไม่รู้นะฮะ
<laughs> ทำไมเร็วจังวะนนท์
วัตเตอร์ไฟได้เป็นเอ็ม
บัตรได้เอวว่ะโอ้โหเสียดาย อืม นี่นะครับของของยังออกไม่ครบนะผมดู
นี่อันนี้มีของที่ยังไม่สำหรับฟาร์มนะฮะ
โอ้โห ดูฝั่งมันดิเฮ้ย
ฟาร์มมาแบบโดนกดแบบยับเยินนะฮะ
ถ้าถ้า ถ้ากูเป็นฝั่งมันนี่น่าจะหัวร้อนอ่ะ อืม
ดูสิ
สำหรับเกมนี้ก็จะมีเบื้องอะไรนะมี อันดับจัดอันดับ คือแบบ
อันดับ
ยังไงนนท์
ไม่รู้สิ
ยกระดับตัวเองแบบโหดไม่โหดอะไรอย่างเงี้ย
นะแล้วแขกคนเล่นด้วยนะฮะ
แล้วโหมดแล้วก็จะมีโหมดปกติอย่าเพิ่งเชิญครับผมแล้วก็จะมีโหมดปกตินี่นะครับ ใครเชิญนะเดี๋ยวบล็อกทิ้งเลย โหมดสร้างเกมก็สร้างเกมได้ครับแต่จะไม่ได้ตังค์และ อี เอ พี ครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็ ชื่อนี้ครับ นี่ เวลยี่สิบเก้าครับผม
เออครับจัด live stream มาหน่อยแล้วครับ
และ stream นี่ต้องขอบอกกัน เดี๋ยวขอเรียกผู้ชมก่อนนะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
<laughs> เร็วไปว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย
เสาร์หน้าเสาร์หน้า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเชิญอีกคนมา ร่วมกับคลิปนะครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยครับผม
ครับ
เกมนี้จะมีการออกของก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องดูนะครับปิดคลิปไปแล้วครับตอนตอนนี้
เออ
จะมารีวิวเฉยๆนะครับนี่ อันนี้จะมีทีมครับผม สามารถสร้างกิลด์ได้อันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนะครับไม่ได้มารีวิวทั้งหมดนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าสัมภาระหรืออะไรนะครับเพื่อนจะแอดก็ให้กดที่ตรงนี้ครับ หน้าคนแล้วก็เพิ่มเพื่อนครับ สามารถส่งเหรียญให้เพื่อนๆได้ครับผม นี่ส่งไปเลย สำหรับใครที่อยากเล่นกับนนนี่ก็แอดไปครับนนนี่นะครับ หนึ่งสี่สี่สามครับ ฮีโร่สามารถซื้อได้โดยตังค์นะครับผม มีสายเต็มหมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ใครที่อยากเล่นหรืออะไรก็สามารถดาวน์โหลดนะครับผม ทาง Play Store นะครับ พิมพ์ไปว่า rov นะครับผม ซึ่งวันที่มาผมมารีวิววันนี้ ก็มารีวิวเฉยๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับนนท์สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่ก็คือของที่ผมจัดให้กับ Taara นะครับ ก็จะมีของป่ารองเท้าเป็นรองเท้าของอันนี้นะครับ แล้วก็ ของตีครับผม เลือดต้านเวทบวกทางชีวิต เพิ่มความเร็ว ลด cooldown ต้านทานเวท ถ้าในเกมไม่มีต้านทาน ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเวทเยอะนะครับ ก็แนะนำให้เป็น เลือกของในเกมเป็นอันนี้นะครับสองอันนี้นะครับผม แต่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้านเวทก็เอาโอเคไปครับ นี่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆผมต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ